สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกับผมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับ อินฟิชชิ่ง Channel กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้มาตกปลาช่อนนะครับ นะฮะ ก็หมายวันนี้ของเรานะครับ นี่ครับสภาพหมายวันนี้ของเรา ตรงนี้เป็น เป็นเวิ้งนะครับ จริงๆเป็นเวิ้งของคลองครับ คลองอยู่คลองอยู่ด้านในนะครับ คลองไม่ค่อยใหญ่แต่ตรงนี้เป็นเวิ้งเข้ามานะครับ ปลาก็น่าจะมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วครับ เพราะว่า ในนาน้ำหมดแล้วนะครับ ปลาก็น่าจะมารวมอยู่แถวๆนี้แหละครับ วันนี้จะมาลองตีดูนะครับ ก็หมายก็จะรกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงมาลองติดตามว่าวันนี้ผมจะรอดแห้วหรือเปล่านะครับ จะมีปลาช่อนให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามกันด้วยนะครับ ว่ายังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับ หมายแรกครับ หมายแรกก็ติดกิ่งไม้เลย กัดครับ กัดไม่โดน เรียบร้อยครับ มาแล้วครับตัวแรก เอาพัน มาแล้วครับผมปลาตัวแรก นี่ครับ นี่ ใส่นี้นะครับปลาตัวแรก นี่ฮะ สวยงาม ตีไปสองสามไม้นะครับ เต็มปากแล้วครับผม นี่ครับสุดยอดครับตัวแรกมาแล้ว อุ้ย เสียดายครับออกมาจากพุ่มไม้ กัดไม่โดนครับ ออกมาจากตอไม้นะฮะ หน่อยเนี่ยมันเกิดกระดามยังไง หน่อยหน่วยกระดามเจริญแล้ว
មើលអ្នកឃើញឯងឃើញព្រមមួយឯង
ไม่จ้าจิกตัวเอง ไม่จ้าจิกตัวเองรำไม่น้องไม่รวยปีรวยตู
អូយម៉ែក៏គាត់ความสุขមនុស្សចាស់ក៏បូទីមើលទីណា
ไปตูดคลั่ง
អូទូខ្លាំងទូវៀនស៊ី
เวซี่
លេខមក
เวซี่บ้าน
អូក៏ទៅចុះទៅ โมថាគាត់មក
เร่เลย
នេះត្រេះអេង
เออก็แต่ตุยตุยใช่ไหม
អូក៏ต้องចុះទេទីទៅខ្ញុំ
อุ้ย
អូ
เด้งหมอ
មួយចាំអូហើយទេ
อืม อืม
វាទូច
ตุย
អូ
เอ้าอย่าใคร นี่ ปนแน่รับเตียงสี่บาน
โอ้บานมือสงอร์
ตุยคลังเซียมซี่
โอ้ น่าដោះអើគុណម៉ែអញ
ปนแน่น้องทัดตุ้ย
មួយសន្លហ៎នេះ
โอ้เรียบจะหนับเลยเอง
អូ
โอ้จุย
អូក្តោម៉ែអញអូ
โอ้โอ้ยาใคร
អូ អូ អូលេបមកដល់គល់អឺមើលមើលឡាអូអាណាវាធ្វើត្រេតត្រេតត្រេតមក
นี่ กำวิลมอเวก็ตะบานตึก
អ េអូវាខារ
เออเวียมวิลตะบานตึก បើខំក៏ផ្លែស្ទួចចេញមកធ្វើពីរ
អូអូយអាអ្នកធ្វើមិនឆ្លាតទេណៅ
ก็ติดโบ
អូយម៉ាញ់ថាកចាយព្រឹក
ข้างมุกไม่มันก็ติดตุ้ย โน โน ตุ้ยปีก อันนี้มันตุ้ย วิเด้งตะบักเองตะบักมันเตรา
វាដេញ បាក់វាមិនណៅនោះ
โน ตุ้ย
នោះគាត់ថាវាវាតាមលេបមកផុតពីខ្សែឯងអឺមកយូរ
โอ้
អូប៉ាន់គ្នាលុយត្រីអូ นี่อมทาอมรวดได้แน่
เออ
โอ้ยหมูสำลอให้ก้น สนเวียอยู่เต้าสนไปที่บ้าน
เออจะมือติดไว้ติด
เออเธอเต้า ระนาน้องงอวัวเมื่อ ตัดน้องมอเต้
วานี่โฮม
គាត់ទៅតាមច្បាស់
โอ้ตู้จะนี่